อย่าลืมกดถูกใจเพจเล่นเกมห้องเรามั้ย และเข้าไปกดติดตามและกดกระดิ่งใน YouTube ช่องเล่นเกมห้องเรามั้ย เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย gofx.com อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน ร้านอาหาร Why Here Bar and Bistro Major Cineplex รัชโยธิน Level ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผู้ชาย สตูดิโอรามินทา สตูดิโอถ่ายโฆษณา ภาพยนตร์และจัดอีเวนต์ ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก และ Lantern Lab Production
เฮียผู้หญิง อุ้ยน่ารักว่ะน้องแนนซี่โอ้ย พี่ไม่มีแฟนนะคะวันๆพี่เล่นแต่เกมเนี่ย จะเอาเวลาที่ไหนไปมี เชื่อสิเชื่อสิ ตอนเนี้ยพี่เบื่อหน้าจอแล้ว อยากมองหน้าเราแทนได้ไหมคะไอ้ยะไอ้ยะเชียจ้องคอมนานๆแล้วมันตาเบลอถ้าเปลี่ยนเป็นจ้องตาเธอ พี่จะได้เบอร์ไหมคะ มาเล่นเกมห้องเราไหมล่ะ ห้องเราต้นไม้ไม่มีใบเลยนะทำไมอะเหรอ เพราะเราเด็ดมาก
เด็ดจริงปะจ๊ะ
จริงสิจ๊ะ
อยากเจอไหมอ่ะ
โอ้ยอยากเจอสิ
งั้นลองเจอหน่อยไหม
โอ้มาสิคะ
เจอกูแน่แหละ
โอ้ ต่อเลยจ้ะโอ้ย เราเยอะอ๋อเหรอติดตามเรื่องราว Gamer Story ได้แบบนี้ที่เพจเล่นเกมห้องเรามั้ย และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับผม และฝากช่องทางใหม่ของเราด้วย Instagram และ TikTok อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตึ๊ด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 